สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ ครับอ้ายต้นไทกวยนะครับ เที่ยวที่สองนะครับเที่ยวที่สองนะครับ เที่ยวสองนะครับเที่ยวสองนะครับเที่ยวแล้วไม่ได้ทายนะฝ่าวฝ่าวเพิ่นครับฝ่าวเพิ่นไปขาย <laughs> เออ
เออ
นี่ครับ ลูกลูกลูกน้องเจนกครับนี่
ใจอันนั้นเหรอเอ้ย
แต่ว่าเนี่ย เออ
ลูกน้องลูกน้องบ่มีหัวหน้า
มานะไปอบรม
หัวหน้านี้นี่นี่จาก หัวหน้าอู้งาน โอ้ยมันใส่หมด
เป็นไหนครับปวดหัวไงบ่ เที่ยวสองครับเที่ยวสองครับเที่ยวแรกไปขายนะครับ เที่ยวแรกไม่ได้ทายนะครับฝ้าวฝ้าวเพิ่นครับ อย่าลืมกดติดตามกด แชร์ด้วยครับด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ